ให้ทุกท่านฟรีนะครับต้นอาจจะขนาดประมาณนี้นะฮะขนาด ดินสอ นะแท่งดินสอบ้างนะฮะเล็กขนาดหลอดกาแฟบ้างนะฮะต้นเล็กต้นใหญ่อาจจะคละกันไปขอจำกัดว่าสักห้าสิบท่านก็แล้วกัน สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับในส่วนของ แฟนคลับที่ติดตามมาทาง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับที่ทางแฟนเพจ นะครับ เป็นงานปลูกต้นไม้งานบอนไซงานทั่วไปนะฮะ ปลูกป่าก็ปลูกครับปลูกทุกอย่างนะฮะที่เป็นต้นไม้นะท่านที่ติดตามมาแฟนคลับตั้งหลายท่านนะฮะอยู่ทั้งต่างจังหวัดทั่วประเทศเลย นะครับทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับที่มาสร้างงานด้วยกันนะครับมีความดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องเรียนท่านอย่างนี้ นะฮะก็ในโอกาสนี้นะฮะในช่วงสถานการณ์โควิด นะในเมื่อที่ออกมาพบปะกันไม่ได้นะครับในส่วนของ งานบอนไซก็เลยจะต้อง ขอบคุณนะฮะตอบแทนท่านด้วยเดี๋ยวผมจะแจก แจกฟรีนะฮะกิ่งเพมหน้านะฮะกิ่งเล็กๆนะครับขนาดหลอดกาแฟขนาดเท่าดินสอ นะซึ่งผมชำเองทั้งนั้นเลยนะฮะชำเอง นะครับต้นขนาดนี้นะครับจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับให้ท่านไป ทำเป็นต้นตอพันธุ์นะครับไปปลูกลงดิน นะฮะเมื่อท่านนำไปปลูกลงดินแล้วนะครับไปตัดนะขยายพันธุ์ต่อนะฮะ นะจะส่งให้ท่านฟรีเลยนะครับไม่คิดมูลค่าแต่ นะขอแค่ค่าส่งครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั้นเป็นค่าส่งนะครับแล้วก็ค่าส่งนี้ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะฮะทั่วประเทศผมเคยส่งแล้วถึงสงขลาถึงพะเยานะฮะแล้วก็จะมีค่ากล่องค่าวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ค่าบริการอย่างผมให้รถวินมอเตอร์ไซค์ไปส่งให้อย่างเงี้ยนะฮะ นะครับก็จะอยู่ที่เขาจะคิดประมาณยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับปกติขายที่ ชมรมบอนไซนะครับที่ร้านที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมกิ่งหนึ่งก็จะอยู่ที่ กิ่งละสองร้อยนะครับ นะถ้าเป็นต้นแบบนี้ที่ชำออกแบบนี้เขาสามารถที่ไปจัดรากแล้วก็สร้าง งานได้เลยนะฮะจัดรากสร้างงานได้เลยนะฮะเลี้ยงประมาณสองปีสามปีแล้วนะครับกิ่งกว่าจะโตขนาดนี้นะท่านก็นำไปนะตัดทด ยังไม่ต้องตัดทดก็ได้ครับไปปลูกลงดินก่อนแล้วก็ รอสักปีหนึ่งสองปีปีหนึ่งฮะโตแล้วฮะหกเดือนถ้าบำรุงดีๆใส่ปุ๋ยคอกเยอะใส่ขี้วัวนะฮะเยอะๆรองพื้นผสมดีๆปลูกรดน้ำให้ดีนะครับรับรองตึมเลยท่านก็สามารถตัดชำหรือตอนนะฮะเพื่อที่ไปสร้างงานบอนไซเป็นลำดับต่อไป นะครับเดี๋ยวท่านใครต้องการนะขอจำกัดห้าสิบท่านแรกนะฮะเอาเป็นท่านที่ไม่มีเพมหน้านะครับอยากได้เพมหน้าไต้หวัน นะครับจริงๆนะเพื่อที่จะนำไป ขยายพันธุ์ต่อนะครับ เอ่อเหตุผลที่ผมนำเสนอเพมน่านะต้องการขอบคุณแฟนคลับนะครับเพราะว่าติดตามผมมานะส่งกำลังใจกันสร้างงานด้วยกัน นะครับแจกฟรีนะครับ ตอบแทนคุณนะที่ท่านดูช่อง YouTube ผม นะให้ผมได้มีกำลังใจในการสร้างงาน นะการ ทำคลิป นะเป็นลำดับต่อไปเพมน่าต้นนี้นะฮะต้นใหญ่แล้วเนี่ยสร้างมาประมาณ สามปีสี่ปีแล้วครับแต่ยังไม่ได้ลงมือสร้างสักทีจัดรากไว้นะฮะตัดโคนให้สั้นไว้ นะครับอันนี้กิ่งเขาก็ยังไม่ได้คัดกิ่งเลย นะเพมน่าไต้หวันนั้นเป็นไม้ที่ เอ่อไม้สากลแล้วครับคุณแก้วบอนไซแปดริ้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นไม้อมตะนิรันดร์กาลแล้วในการสร้างงานบอนไซใครไม่มีไม่ได้ต้องมี นะต้องทดลองสร้างไม่ใช่ไม่มีนะฮะ ลองสร้างดูถ้าท่านไปซื้อไม้จบก็หลายพันนะฮะหลักพันอย่างผมยกตัวอย่างสวนหนึ่งนี่ฮะ สวนลุงนิดบอนไซนะฮะสวนลุงนิดบอนไซเนี่ยอยู่ที่วัชรพลซอยสี่ สายไหมนะครับกรุงเทพมหานครท่านสร้างงานด้วยตัวของท่านเองมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว นะแต่ท่านสร้างนั้นไม้ต้นกลุ่มหนึ่งนะไม้ส่วนหนึ่งก็จะจบภายในสิบปี โดยประมาณนะฮะจะได้ฟอร์มสวยมากไม้ของท่านนะหลักแสนนะครับเพมน่าไต้หวัน นะฮะต้นหลักแสนนะครับ แล้วก็อย่างลดราคาเกรดลดลงมาหน่อยนี่ก็อยู่ที่ แปดหมื่น หกหมื่น ห้าหมื่น โอ้โหทั้งนั้นเลยครับ ไม้ราคาต่ำสุดของลุงนิดนั้นอยู่ที่ สามพัน ถึง สี่พัน เป็นตอเพมน่าขนาดนี้นะฮะที่สร้างกิ่งหนึ่ง สอง สามไปแล้วเพราะฉะนั้นผมเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันเพมน่าเป็นไม้ที่มีเสน่ห์ของเขาหนึ่งตายยากครับ ขยายพันธุ์ได้ตัดชำหรือจะตอนกิ่งให้ได้รากสวยจัดรากถ้ารากเขาไม่ออกรากรอบเราชำกิ่งออกมาเราสามารถมา ขณะที่เราสร้างไปเราก็สามารถ มากระตุ้นให้เขาสร้างรากใหม่ได้ครับนี่คือข้อดีข้อเด่นของเขานะอันที่สองเขาเป็นตาคู่ตาคู่เป็นไม้ที่สามารถที่สร้าง ได้ง่ายนะแต่ถ้าตาสลับนะออกกิ่งนี้ออกกิ่งนี้อย่างนี้อย่างเช่น โพไซไกลกลางหรือมะขาม นะแต่ไม้ที่ตาสลับและสร้างมาสร้างได้สวยต้องหาเลือกไม้ที่เป็นตาสลับแต่ว่าเป็นข้อสั้นอย่างเช่นมะขามอย่างเงี้ยครับ ยิ่งเป็นมะขามแคะตะโกแคะอย่างเงี้ยตะโกหนู อย่างเงี้ยครับ โมกนุลานะฮะอย่างพวกกลุ่มนี้ถึงจะเป็นตาสลับแต่ก็สามารถที่จะนำมาสร้างได้สวย นะฮะแต่เพมน่านั้นเป็นตาคู่เลยมีไม้หลายชนิดนะครับผมก็ยังนึกไม่ออกนะครับ อย่างไกลนี่ก็เป็นตาสลับนะครับแต่ว่าเป็นไม้ข้อสั้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เรียนอย่างนี้กันแล้วกันมันเป็นไม้สากลเป็นอมตะนิรันดร์กาลแล้วนะต่างจังหวัดแฟนคลับก็ขอมาหลายท่านแล้วนะครับผมก็ได้จัดส่งไปให้ นะฮะ ไม่คิดมูลค่านะฮะแต่ว่าคิดแค่ค่าส่งนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คิดค่ากล่องค่าวัสดุอุปกรณ์นะครับค่าส่งนะครับผมส่งเคอรี่นะฮะจะสะดวกหน่อยนะครับ ทีนี้ว่าในส่วนไม่เก็บปลายทางเพิ่มนะฮะเรียนไว้ก่อน นะครับไม่เก็บปลายทางเพิ่มนะฮะในส่วนของทางใต้ผมก็ส่งไปทางเหนือก็ส่งไป นะส่งไปทั่วประเทศแต่ขอจำกัดห้าสิบท่านแรกก่อนในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้ท่านแวะมาที่ชมรม นะแจ้งเลยว่าผมเป็นแฟนคลับของอาจารย์ครับผมติดตามช่อง YouTube ครูชัยยงบอนไซมานะผม ขอ เพมหน้าหน่อยสักกิ่งหนึ่งสองกิ่งต้นหนึ่งต้นสองต้นเอาไปผมตัดให้เลยครับแล้วไปชำเองนะ <laughs> เราจะได้ไปฝึกปลูกด้วยนะครับเพราะว่าผมชำเองไม้นี่ผมชำเองนะฮะผมชำทั้งในกระถางทั้งในกระมังชำเองปักไปนะขึ้นง่ายมากท่านไปถึงตัดแค่ข้อนะสองข้อมือพอแล้วนะครับให้มีมีตาสักตาหนึ่งสองตานะท่านไปตัดจิ้ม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 ชำไป นะครับพอชำติดชำในกระถางทั่วไปเนี่ยปักลงนี้ก็ได้พอติดแล้วค่อยแยกออกมา ตายยากมากครับแต่ที่ผมจะส่งให้นี้เป็นที่มันออกรากหมดแล้วแต่แต่ก็ต้องตัดรากบางส่วนนะครับไม่ตายครับ เพมหน้านี้ทนมากถ้าหน้าฝนนะฮะถ้าเป็นแถบกรุงเทพมหานครหน้าฝนเนี่ยเขาจะ เอ่อถ้าฝนตกติดต่อกัน สามสี่ วันเนี่ยรากเขาจะเน่าครับ แล้วก็จะทิ้งใบหมดเลย แต่รับรองฮะไม่ตายครับเดี๋ยวเขาก็งอกใหม่ นะครับปลูกลงดินนะครับมันจะตอโตขนาดนี้สามารถสร้างงานได้นะครับอย่างที่เห็นในคลิปที่เป็นของลุงนิดบอนไซนะฮะไม้ของท่านโอ้โหสวยสด นะไปเห็นแล้วนะฮะเลือดกำเดาไหลเลยครับ ไม้ฟอร์มสามารถสร้างฟอร์มได้สวยไม้ธรรมดาเนี่ยนะฮะ มันเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ท่านไปตอนตอนดีที่สุดนะฮะจะได้กิ่งและการเลี้ยงไม้เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ให้เริ่มต้นจากกิ่งเล็กๆนะฮะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยงไปนะมันจะโตเร็วแล้วก็สร้างฟอร์มสัดส่วนได้สวยงาม ลุงนิดเคยพูดว่าการสร้างไม้บอนไซการทำไม้เลี้ยงไม้นั้นท่านบอกว่าเหมือนฝากเงินไว้กับดิน นะฮะมันจะออกดอกออกผลได้นะฮะผ่านไปห้าปีสิบปี นะตอนเกษียณเนี่ยโอ้โหมีเงิน เหมือนกับมีเงินเก็บนะฮะ นะฮะพอไม้เราจบเราสวยหมดแล้วเนี่ยมีแต่คนต้องการในขณะเดียวกันเราสั่งสมประสบการณ์เรามีความรู้เราสามารถสร้างงานได้อย่างชำนาญการเชี่ยวชาญเราก็จะสร้างไปทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะ เสริมไปเรื่อยนะฮะอันนี้ก็สร้างไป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 ไอ้ที่สร้างตั้งแต่แรกเนี่ยมันโต นะมันโตก็สามารถที่เก็บขายเป็นอาชีพได้นะครับ ก็เรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็คงมาพบปะ นะฮะมาขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามมาเป็นเวลาสองปี นะฮะจะสามปีแล้วนะฮะติดตามกันอย่างเหนียวแน่นนะไม่ได้บอกได้สอนนะฮะเรียนด้วยความเคารพ นะมาสร้างงานด้วยกันนะครับมาสู้ไปด้วยกันทำไปด้วยกันทำในสิ่งที่ตัวเรารักหรือเวลาว่างในช่วงสถานการณ์โควิดนี้เราก็อยู่บ้านเพาะชำปลูกต้นไม้ไม่แน่ครับสักวันหนึ่งมันจะกลายเป็นอาชีพหลักของเราก็ได้สามารถสร้างเงินสร้างรายได้สร้างอาชีพได้นะครับ ก็คงขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะชื่อที่อยู่นะรหัสไปรษณีย์แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ขอจำกัด ห้าสิบ ท่านแรกก่อนนะครับ ผมจะทยอยส่งให้ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแฟนคลับทั้งในส่วนของ YouTube และในส่วนของแฟนเพจนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.